I โ o No slim shady up, mm hmm. แต่ทำมึงเบ้นะปีนี้ mm hmm. พวกกูค่อนข้างมาแล้ว mm hmm. เพราะว่ามีแผนรับปตัตตาววิลหลักร้อยสัตว์ตอนนี้แสนซับอยากคูว mm ันรอนฮิปฮอปอยากพูดจะแห่เสริที่ห้อยที่ขอก็เพชรกูนี่ไม่ใช่เพชรมึงนี่ mm hmm. ก็รู้กันอยู่ว่า old school mm hmm. พวกกูเสร็ ไฟจะลุกลุกฟังกูทั้งหมดทั้งข้างนอกทั้งในคุกคุกโวเพวพวกกูจัดจานแบบว่ามูจัดไอเย็ดแม่เพชรแท้ไม่ต้องชุกสัตว์เอาเพชรที่พวกกูห้อยกันพวกกูแบแบบสอยคาให้พวกมึงค่อยๆฟังมึงลุกกูร้อยนัสสัตว์พวกขี้ฉากูไม่คบจับม่งยุบวงอยากระดับแบบจุดสื้สัตว์เป็นแค่สุดโจนพวก ไม่มีเริ่ลุกลนเป็นอย่างนี้กันทุกทีเลยแก๊งมึงเป็นกันทุกคนในสัตว์เอเฟร่งกูมันเชื้อไร้แม่มึงไล่กับโฟลอันตรายแพร่เชื้อใครก็ไรวัดทำสแสดงอยากเสียเวลาอย่าแสดงสัตว์เอเฟรงกูตุ่มตามทำมึงแตกมันกลับมาแรงสาบเลสัตว์ ็แงนฟ้าดูแล้วก็เปิดเพลงกูแล้วมึงยกแขนค้างไว้เดี๋ยวกูพาพวกมึงยกกันจนแขนล้าเอาล่ะถ้าพวกมึงจะเอาไอ้สักก็พูดจะเฮนเซฟนี่แค่แฟมไม่แกงไม่โฮคูพวกกูยืนโผล่บนเมฆไรกะโกคูกูไม่คุยถ้ามึงซุยแล้วยังขับเสพมีแต่ปรับเบรดังจนหูพวกมึงต้องอัดเสบโว้เหมือนกับมนต์ที่ถูกลายพวกมึงจับง่ายน้ำกระทอมกระสูดตายทำกันเองไม่ผูกขายพวกกูไม่มีสูตรช่วยอย่างพวกมึงอะพวกกูไม่ไปผูกด้วยแย่ไหมมึงก็รู้ว่าโอสคูพวกกูทักไป แล้วมึงจะเฟี้ยวไม่เฟี้ยวถ้ามึงมีเขียวว่าเข้ามาดูดได้แต่ถ้ามึงจะมาทะลึ่งอะกูไม่ดูดด้วยไม่อยากอารมณ์ไม่ดีไอ้สัตว์เดาเบามึงจะปูดยังไงถ้ามเหนื่อยกับมวนที่ถูกไล่พวาะกูแวบกันทุกวันจนพวกกูแแมกเป็นคนที่ถูกไล่แแมกกูแแมกก็งงทำไมมึงหลุดเบ้อสรุปคือเนื้อที่ดูดมันไม่ใช่เป็ดเอามั่งดูดไฟ แลเพลงนี้โฟกุมาแบบจับได้จับง่ายสับตัวเหมือนกับตอนที่มื่มึงจับได้กันเหลี่ยมอย่างมึงัะไม่ได้อ่านยากแต่ว่าเหลี่ยมพวกกูมันไม่มีทางที่มึงจะอ่านได้มึงไม่มีทางจะอ่านได้กูมากันสามคนเหมือนเสือดำเสือใบมาเก็เสือใบอ้ากูบอกไปแล้วอให้กูบ้าคะไรหน้าหี้ยเย็ดแม่มึงเอาอกกูเปล่าใครๆก็รู้ว่ามึงไม่จริงใจถ้ามึงจะเล่นกับกูกงไม่ใช่นัดเดียวรกที่จะยิงไปพวกกูเตรียมไล่ใส่มึงเยี่ยมาเกียนมากกูลื้อชิมหัวจากระบบไปพวกมึงหายไปจากทะเบียนรอด ลมานคนละทิศพิมชมันทะบินไปต้อนสนิทสนมอ่ะ uh, <Yeah. S 1> มีไก่บางตัวบางอยากจะจิก็หงไม่ว่ากันในชั้นศายและศพเมื่อพอให้เวิญญาณสงศ์กู <Yeah. S 1> ทำให้ทุกๆคนขนาดหน้าเหมือนทหารบ้านกูล่าเยือ่อเหมือนฉลามม้วนบุรีโฟทุกคนในแกงกูเหมือนตลาดลาวแล้วกูไม่มีวันยอ่อให้คนในแกงกูหาทากาด <Yeah. S 1> น,นั่น